สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Once Human เฟสที่ 2 ตอนที่ 5 แล้วนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นตอนสุดท้ายของเฟสนี้นะฮะ อันนี้เนื่องจาก quest หลักเราน่าจะทำหมดแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมว่าเราทำ quest ไอ้นี้ดีกว่า เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราทำเลเวลให้มันเป็นเลเวล 50 ดีกว่า อย่างแรกเราก็มาเตรียมของก่อนนะครับผม เริ่มจากเตรียมอะไรเดียวผมก็ลืมอ่ะเพื่อนๆว่าผมเตรียมอะไรไว้ว่าตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าช่วงที่เกม Extreme ตอนนี้คือมันก็น่าจะมาไกลแล้วฮะโอเคครับเพื่อนๆเราก็หยิบแบตเตอรี่มาฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าผม craft แบตเตอรี่เพื่อการอะไรอะจากนั้นผมก็ craft แบตเตอรี่เพิ่มเติมอะแสดงว่าไอ้ผมต้อง craft ไอ้โซลาร์เซลล์แน่ๆเลย ไม่โซลาร์เซลล์ก็ไอ้พวกเครื่องจ่ายพลังงานอะไรพวกนี้เครื่องปั่นไฟฟ้าพวกนี้อ่ะเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็ craft เพิ่มอีกอันฮะโอ้โหใช้เยอะมากแสดงว่าต้องเครื่องปั่นไฟฟ้าแน่ๆเลยเอาตรงๆนะเพื่อนๆผมเล่นเองนะแต่ว่าผมก็ลืมว่าผมทำอะไรไว้บ้างงึกงักวิ่งไปวิ่งมาฮะตอนนี้ผม ก็งงฮะว่ากูจะทำอะไรตอนเนี้ย มองซ้ายมองขวาแล้วก็มอง อ๋อโอเคฮะผมรู้แล้วแม่งผมจะสร้างอันนี้ แน่นอนฮะเราสร้างเครื่องขุดฮะ เราก็ยังไม่มีพลังงาน ถ้าเราใช้แบตเตอรี่นี้แสดงว่าเราต้อง craft ไอ้พวกเครื่องจักรอะไรพวกนี้แน่ๆเลย ส่วนถ้าใช้ฟิวส์นี้คือเราต้องใช้ไอ้นี่เนี่ยเลยไอ้เครื่องให้พลังงานอะไอ้ไม่ใช่ดิไอ้เครื่องปั่นไฟอะแต่ผมก็ไม่เข้าใจหลักการมันว่ะเพื่อนๆ มันจะเอาพลังงานจากไอ้พวกเครื่องปั่นพลังงานใช่ไหมทำไมมันต้องเอาแบตเตอรี่ด้วยอะโอเคครับเพื่อนๆเรานอกเรื่องมาแล้ว แล้วก็ ไอ้ปลดล็อกทุกอย่างอะที่เป็นพลังงาน จากนั้นเราก็มา craft ฟิวส์ครับผมเรียบร้อย เราก็รอฮะไว้แหลกโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วโอ้ยยังไม่พร้อมนี่หว่า เอ้ยพร้อมพร้อมพร้อมอะไรเนี่ยเล่นเองลืมเอง เราก็สร้างเครื่องปั่นไฟครับผม ไอ้เครื่องปั่นไฟอันนี้น่าจะเป็นเครื่องฟอสซิลมั้ง เราก็ต่อไฟไปครับผมเรียบร้อย และเราก็อย่าลืมมาตั้งค่าให้เครื่องนี้มันขุดไอ้ทังสเตนนะครับผม เดี๋ยวมันจะขุดอย่างอื่นมันจะไม่คุ้มเราก็อย่าลืมมาใส่ฟอสซิลเพิ่มเติมนะครับทุยฟอสซิลเพิ่มเติมถูกแล้ว มันก็จะเพิ่มนะครับผมเป็น 60 ชั่วโมงเลย ว่าแต่เราจะไปฟาร์มไอ้เลเวลกันตรงไหนอ่ะเพื่อนๆเนี่ยเราก็เห็นฐานอยู่ โอเคครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็มาเพิ่มเลเวลกันฮะ แต่ปัจจุบันนี้ไอ้ตอนที่คลิปนี้อัพทุยไอ้ตอนที่คลิปนี้อัพนะครับผมเราไม่ต้องกังวลนะครับผมเพราะว่า เหมือนว่ามันจะไม่มีอัพอันนี้แล้วอะคือแบบว่า เรา craft ปุ๊บเราก็สามารถเล่นได้เลยฮะ เราไม่ต้องมาอัปเดตเลเวลมันอะเนี่ยอย่างไอ้พวกเนี้ยฮะเราไม่จำเป็นต้องอัพครับผมเอ้ยทุยเราไม่จำเป็นต้องอัพอะไรวะเนี่ยโอเคครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็มา craft กระสุนกันต่อครับผม เรียบร้อย เราก็ craft เพิ่มเติมไปอีกครับผมโอเคครับเพื่อนๆผมว่าเราน่าจะพร้อมกันแล้ว พร้อมไหมเนี่ยเราก็วาร์ปมาที่แคมป์กันก่อนนะครับผมLet's go ผมว่าแถวนี้มันน่าจะมีไซโลใกล้ๆอ๋อนี่ไง เราเจอแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆว่าตรงนี้มันมีอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเรายังไม่เปิด โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็น่าจะพร้อมแล้วแล้วก็เดินทางกันเลย บรรยากาศก็อย่างเฮี้ยเลยนะ อะไรวะเนี่ยและนี่ก็คือทางที่เราจะเข้าไปครับผมและอุณหภูมิผมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะจากนั้นผมก็ลงเดินครับผมหวัดดีพี่เพิ่มตายไปซะมึงก็ด้วยตามเพื่อนผมรู้สึกว่าตรงนี้เหมือนจะเป็นทางเข้านะเพื่อนๆเราก็ยิงทักทายไปฮะหวัดดีพี่เบื้องตายไปซะมึงก็ด้วยฮะตายตามเพื่อนไปซะเหอะเราอย่าไปสนใจนะเพื่อนๆเป้าหมายคือทางเข้าฮะแต่เรายิงย้อนสอนไปหน่อยหวัดดีจ้ะไอ้พวกหน้าหม้อตายไปซะตายสองเลยมีอะไรอะไรใครยิงใครยิงมันอันตรายอ้าวเฮ้ยมีตัวเสือกครับผมมันเจ็บนะเว้ยรู้ไหมไอ้พวกกระบอกเราก็วิ่งมาเรื่อยๆครับผมวิ่งซ้ายวิ่งขวาแล้วก็ยิงมันไปฮะไงใจคนเถื่อนตายไปซะ ไหนใครบอกคามอนมึงใช่ไหมโอ้ยยิงไม่โดนอะไรเนี่ย ว่าจะโดน โอ้ยกระสุนจากไหนอะแต่อย่าลืมครับเราทำสิ่งที่สำคัญกันก่อนก็คือเปิดสวาปฮะแล้วก็ยิงโอ้ยอะไรจะยิงไอ้ตัวนี้เหรอส่วนนี้ก็เป็นทางเข้าครับผมแล้วก็ไม่รอช้ากดเข้าไปฮะตอนนี้ผมก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับผม สภาพก็งงๆหน่อยฮะ reload แป๊บเฮ้ยบรรยากาศเหมือนไอ้มิสกา University ในไอ้ LifeAfter เลยโอ้ยช่วยด้วยตัวละครเป็นลมแดดตัวละครจะเป็นลมฮะ <laughs> ตัวละครจะเป็นลมอุ้ยอะไรอ่ะมีตัวเสือกโทษทีปืนลั่นโอเคฮะลมแดดก็ลมแดดฮะแล้วก็เดินมาโอ้ยกระตุก เฮ้ยทางหน้ามีทางไปฮะเหมือนเราจะเจอศัตรูครับผมยิงทักทายไปฮะ โป้งหนึ่งโป้งสองเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อะไรยิงไม่โดนเพื่อนเอ้ยโดนแล้ว อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรมีเลเซอร์ อุ้ยโดนเต็มๆไหนไหนอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ไงเจ้าของคันโยกอุ้ยอะไรลูกซองเฮ้ย <laughs> มึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตกใจหมดไอ้บ้า อุ้ยอะไรลูกซอง ลูกซองที่อะไรยิงติดไฟด้วย ท่านแน่ตายไปซะไอ้พวกหนังงอในระหว่างนั้นเราก็อย่าลืมเปิดหีบครับผมเรียบร้อยแล้วก็ไปกันต่อฮะและจากนั้นผมก็โหนวีลงด้านล่างครับผมแล้วผมก็มาเปิดกล่องครับผมและเรียบร้อยครับผมเราก็ได้ของดีฮะเอ้ยมันให้ทำอะไรต่อวะเพื่อนๆผมก็งง มันให้ทำอะไรต่อเปิดกระเป๋าเอ้ยไม่ใช่เปิดลังแป๊บไม่ใช่ไอ้นี่นะไม่ใช่เกมงงนะผมนี่งงว่าผมเล่นอะไรลงไปอ๋อ โอเคผมรู้ละให้เราวิ่งเข้าไปตรงนี้นะครับผมมันก็จะว้าร์ปมาไหนที่สุดเราก็อยู่อีกฝั่งฮะโอ้โหอะไรเราอยู่สวรรค์ชั้นไหนวะเนี่ยเฮ้ยอะไรมันให้ยิงหรือเปล่าฮะ อ๋อมันบังคับได้แล้วมันทำอะไรวะ โยน <laughs> โยนใส่อะไรอะ โอเคให้เราถือลากขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหมอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวมีไอ้สีน้ำเงินขึ้นมาด้วยเฮ้ยอะไรเอ๊ะทำไมตัวละครผมร่วง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียก <laughs> อ๋อโอเคผมรู้ละ มันให้โยนใส่ตรงนี้ แล้วสีมันก็จะหาย แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งฮะโอเคเรียบร้อย โอ้โหข้างบนเพียบเลย โอ้โห อันนี้เพียบเลย โยนใส่ตรงกลางฮะ หายวับไปกับตา อ้าวหมด ออกมาแล้ว กดมาซะ สุดท้ายแล้ว โอ้ยอะไรยากบัง โอเคครับเรียบร้อย โอ้ยเหลือหนึ่งอะ มันไม่มีอ่ะเพื่อนๆอ๋อมาแล้วมาแล้ว โอเคครับ เราก็โยนไปเรียบร้อย โยนใส่เหี้ยอะไรเนี่ย และก่อนที่เราจะไปครับผม เราก็เปิดกล่องก่อน โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ไปกันนะฮะ ว่าแต่ผมถือมาทำไมวะเนี่ย โยนแป๊บ ไม่มีประโยชน์ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย เราเจอศัตรู ตายไปซะ โอเคครับเพื่อนๆ เราเสียเวลากับตรงนี้นานแล้ว เราก็วิ่งไปกันต่อเลยฮะ เปิดไอ้นี่ เฮ้ย ทางเข้ามันอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ โอ้ย อะไรผมก็แหลก ท่านแน่ศัตรูอยู่ตรงนี้ฮะ ยิงทักทายไปฮะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ยแหลก เฮ้ยเพื่อนทำอะไรกันวะ แม่งไอ้พวกนางโง่ โอ้ยยิงไม่โดน ตาย อุ้ยโดน เฮ้ยมีตัวโล่ด้วย โอ้ยอะไรยิงไม่เข้า ยิงโล่ไม่เข้าเพื่อนๆ ในเมื่อเรายิงมันไม่เข้าเราก็ใช้วิธีวิ่งหนีฮะ เราก็ยิงตัวอื่นแทน โอ้ยอะไรเพียบเลยไอ้พวก เฮ้ยเดี๋ยว สงสัยว่าเราต้องโยนอันนี้ใส่มันหรือเปล่า ไหนวะ เอื้อ โอ้โหชัดเจน เราต้องโยนนี้ใส่มันแล้วก็ยิงมันฮะ ยิงต่อไป โอ้ยไอ้นี่แบกครับไหน แบกครับมึงไม่มาแล้ว มีแต่คอนวอยอะ คอนวอยก็เดี้ยงแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ พอเราเคลียร์ไอ้พวกทหารเสร็จแล้วก็ฟาร์มครับผม ฟาร์มว่าแต่ฟาร์มอะไรเดี๋ยว เอ้ยตรงนี้มีกล่องหนึ่งก็เปิดไปซะ เรียบร้อยก็ได้พวกยา โอ้ยตรงนั้นก็มีนี่ว่ะโอเคครับเพื่อนๆเราก็เปิดครบแล้วฮะเราก็ไปข้างหน้าต่อกันเลยฮะลองยิงหลอดไฟดิ ไม่มีผล เพื่อผมทำไปเพื่ออะไรวะเอ้ยมีกล่องอันนี้ด้วยนี่วะโอเคครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็ทำการเปิดครับผมเปิดแล้วเปิดอีกเหมือนเราจะเข้ามาข้างใน ที่เป็นบรรยากาศเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกห้องอะไรอ่ะ มันเหมือนคฤหาสน์อ่ะโอ้ยมีศัตรู โป้ง อ้าวเฮ้ยศัตรูวิ่งหนีตอนนี้ศัตรูได้วิ่งหนีผมไปแล้วนะครับผมซึ่งมันหนีไปไหนวะตรงนี้ก็ไม่มีครับผม โหหายไปไหนโอ้ยแหลกชัดเจนครับเพื่อนๆผมว่าเราน่าจะไปทางนั้นแหละเอ้ยมีตัวเอ็กคาปืนด้วย โอ้โหนี่ไงมันอยู่นี่ มึงจะไปไหนมึงใช่ไหมมึงก็ด้วยตามเพื่อนมึงไป น่าจะหมดแล้วนะ โอเคครับเพื่อนๆน่าจะหมดจริงๆแหละ โอเค ชัดเจน เราก็มาทำการ interact ครับผม เรียบร้อย โอ้โห ตัวละครเราไปแล้ว ในที่สุดเราก็เจอบอสครับผม ก็ ไหนว่าบอส บอสอยู่ไหนอะ ไหนบอส นี่เหรอ ไม่ใช่ อ๋อ ไอตัวนี้นี่เอง โอ้ยยิงเข้าอยู่นะเพื่อนๆยิงง่ายอยู่ แต่ว่าทำไมผมมันแหลกจังวะ เอ้ยตรงนี้ผมจะไม่ตัดนะเพื่อนๆ จะยิงยาวเลย เฮ้ยยิงไม่เข้าละ เฮ้ยยิงไม่เข้า โอ้ยแหลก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  อ้าวไอ้มีตัวเสือกมีตัวเสือก เฮ้ยยังไม่เข้า โอ้ยแหลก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  เฮ้ยมีเกาะมันมีเกาะขึ้นมาฮะ ไหนไอ้พวกนางโง่ ยิงเข้าไปครับผมยิงเข้าไปฮะ ยิงเข้าไปฮะอย่าไปสนใจฮะยิงมันฮะ เรียบร้อยโอเคครับเพื่อนๆจากนั้นผมก็ทำการโหนวีลงมาฮะเฮ้ยเราเจอไอ้นี่เราก็ทำการเก็บไปซะ10 นาทีเพื่อนๆเท่าเวลาคลิปตอนนี้เลยอ้าวหวัดดียามมายืนทำเพี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยตายไปซะไว้แหลก แหลกเหลือเกินโอเคฮะเราก็วาร์ปกลับบ้านกันก่อนโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วฮะ โอ้โหก็ยังแหลกเดี๋ยวผมจะทำให้ ถึงเลเวล50ก่อนเฟสที่3แล้วกันฮะเราก็มาทำการขุดทังสเตนต่อครับผมตามด้วยคาร์บโคเรียมฮะจากนั้นเราก็เดินทางเราก็เดินทางกันต่อครับผมว่าแต่เราจะเดินไปไหนดีวะเนี่ยโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปตามหาไอ้อะไร watermelon กันฮะเอ้ยไม่ใช่ไอเมลอนซะที่ไหน เอาตรงๆนะเพื่อนๆแม่งผมก็ลืมเหมือนกันว่าผมทำอะไรลงไปบ้างเนี่ยเอาตรงๆนะเพื่อนๆแม่งผมเล่นตั้งแต่อะไรต้นเดือนมกรามั้งแต่ตอนนี้คือผมตัดน่าจะตัดช่วงจะปลายมกราแล้วเนี่ยถามว่าทำไมเหรอครับเพราะว่าผมกลับบ้านฮะเพราะตอนแรกผมเล่นน่าจะเล่นอยู่กรุงเทพมั้งแต่ตอนนี้ผมกลับมาไอ้จังหวัดขอนแก่นมั้งถ้าจะให้ทุกอย่างลงตัวได้ผมว่าน่าจะใช้ประมาณ น่าจะใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนอะโอเคครับจากนั้นเราก็คราฟไอ้นี้กันต่อจากนั้นผมก็เก็บของแช่เย็นครับผมเอ้ยไม่ใช่เก็บไอ้ของแล้วก็เข้าไปดูฮะตอนนี้ก็ โอ้โหอะไร20กว่ายังไม่พอนะฮะ ไม่ใช่ยังไม่พอยังไม่กินแล้วเราก็กินมันลงไปครับผมเรียบร้อยกินสักอันเดียวพอฮะแล้วค่า resist ของมันก็แน่นอนฮะจะเพิ่มขึ้น48ได้มั้ง ก็ขึ้นเป็นเท่าตัวฮะโอ้ยแหลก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 โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราวาร์ปมาที่นี่กันเลยดีกว่าจากนั้นเราก็เดินทางโอ้ยแหลก แหลกมากแหลกมากเดินทางต่อครับผมแน่นอนฮะเราก็ต้องเรียกมอเตอร์ไซค์ออกมาฮะโอ้ยแหลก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  <laughs> แหลกมากเราก็ขับรถผ่านช่องเขาต่อไปครับผมบรรยากาศก็โอ้โหอะไรเนี่ยเว้ย รถพังไม่ได้พังและจากนั้นผมก็เดินทางมาเรื่อยๆครับผมเดินทางแล้วเดินทางอีกโอ้ยเจอสะพานอีกแล้วไม่เป็นไรฮะเราก็ไต่ตามเขาไปครับผมไว้แหลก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 แล้วแหลกอีกไงไอ้พวกทหารหน้าโง่ไว้แหลกแหลก อะไรวะเนี่ยโอ้โหดงกระสุนเพียบยิงทักทายฮะไว้ไม่ทักทายมันเจอแล้ว เราก็มาทำไอ้อันนี้ก่อนฮะ ก็ทำการเปิดไอ้นี่ครับผมเปิดเสา แล้วจากนั้นก็ยิงตัวเสือกครับผมมึงก็ด้วยตามเพื่อนมึงไปซะไว้แหลกเลย ไงจ้า ยิงไม่โดนเพื่อนๆยิงแล้วยิงอีกฮะโอ้ย ยิงโดนฮะแต่ไม่ตาย ไงจ้ามึงจะเนียนเหรอไอตัวเอง อะไรวะเนี่ยฮันแน่จะเนียนเหรอจ้าโอ้ยแหลกแหลกแหลก ไหนไหนอีกตัวอีกตัวเพื่อนๆเราก็ลงไปฮะ โอ้โหเพียบเลย ยิง ยิงแล้วโดด โอ้ยอะไรโอ้ยโดนฟัน ตายเรียบร้อย โอ้ยอะไรคนไฟบินครับผม ตอนนี้เป็น Ghost Rider แล้วไงเจ้าพี่เบือกผมก็ยิงจังหรอกไอ้บ้า ไง ตายไปซะไอ้พวกเหี้ยโอเคครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็ไม่รอช้าครับผมจากนั้นเราก็ทำการโหน zipline ครับเราก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะครับผมก็ทำการยิงมันไปฮะ เก็บไปหนึ่ง ไงจ้าโอ้โห ยิงทำเหี้ยอะไรเนี่ย อ้าวชิบหายกระสุนหมดโอ้ยอะไร ยิงว่าวฮะยิงว่าว ไงจ้าขอแก้มือโอ้โหมึงหลบว่ะอุ้ยอะไรมึงอย่าหาอย่าเล่นอย่าเล่นระเบิดอ้าวเฮ้ยมีตัวเนียนครับผมตายไปซะไอ้พวกนางโง่โอ้ยแหลกแหลกมึงก็ด้วยตามเพื่อนมึงไปโป้งเฮดซอดตายแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้ยยิงว่าวยิงว่าวไม่ว่าวแล้วยิงทักทายฮะแจกคนละนัดสองนัดอ้าวมีตัวหนึ่งรอด ไม่รอดฮะ เฮ้ยแขกรับเชิญมาเรื่อยๆ มันก็ตายตามเพื่อนมึงไปซะ อ้าวมีสไนฮะมึงก็ด้วยตามเพื่อนมึงไปอุ้ยมีตัวเสือกตายไปซะไอ้หน้าโง่โอเคครับเพื่อนๆได้เวลาเดินทางกันแล้วไปกันเลย บางทีชุดกับรถแม่งไม่เข้ากันเลยอะ เอาตรงๆนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นของจริงผมว่าไอ้ผ้านี้มันน่าจะพันล้อรถไปแล้วเนี่ยและเราก็มาถึงจุดอะไรจุด teleport ฮะก็ทำการปลดล็อกมันไปฮะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านกันไม่ใช่เรา warp ไปไอ้ไซโลฮะและแน่นอนครับเราจะทำ quest แต่ก่อนอื่นฮะเราต้องยิงไอ้ตัวนี้ก่อนตัวเสือกตัวเสือกตายไปซะ มึงก็ด้วยตามเพื่อนมึงไปไงจ้าเดินเนียนรอจากนั้นก็อย่าลืมถ่ายรูปครับผมเรียบร้อยไงจ้าตัวเสือก ไม่ต้องวิ่งมาฮะกูเห็นละโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาลองระดับโปรกันตัดภาพมาที่มึงเลยแล้วกันโอ้ ยิงสองนัดไม่เข้าอะไรครับเนี่ย อ้าวเฮ้ยมีตัวนี้เหรอ แล้วผมจะยิงมันเข้าไหมเนี่ยเอาแบบนี้ดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ เดี๋ยวเอาปืนให้มันแรงกว่านี้ก่อนโอเคครับเราก็เล่นระดับ hard ไปก่อนแล้วกันเอ้ยเพื่อนๆถ้าเราสามารถโซโล่แล้ว โซโล่ระดับโปรได้นี่คือก็เล่นได้นะเกมเนี้ย เพราะว่าผมว่า Nightmare มัน ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอะ และอย่างเล่นยากด้วยยิงทักทายไปแล้วกันโป้งเรียบร้อยโป้งมันก็ด้วยตามเพื่อนมึงไปอ้าวโอ้โหอันนี้โป้งเรียบร้อยโป้งอย่ามาเนียนฮะอย่ามาเนียนอ้าวเฮ้ยมีคนเล่นระเบิดฮะโอ้ยอะไรลูกศรสากหน้าตายไปซะไอ้พวกกะโหลกลาอุ้ยอะไรโดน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 แล้วโดนแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยโป้งแตกหนึ่งฮะอุ้ย อะไรวะโดน ตกลงมึงมีกี่ตัวเนี่ยโอเคครับเพื่อนๆเราเสียเวลาตรงนี้มานานแล้วแค่เดินผ่านเฉยๆไอ้ตัวนี้ก็ตายแล้วโป้งเรียบร้อยตายไปซะไอ้พวกหน้าโง่เปิดมันไปครับผมอ้าวโดนฮะโดนอยู่ อุ้ยอะไรไอ้ตัวเสือกตัวเสือกพระเอกก็มาแล้วฮะไงเจ้าที่รักตายไปซะไอ้พวกหน้าโง่ไม่มีอะไรสนุกที่สุดเท่ากับการได้โยนไอ้พวกนี้ใส่ไอ้นี้แล้วฮะ อุ้ยอะไรเนี่ย ไว้แหลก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 ทุยเดี๋ยวมึงเจอพลังบ่อชุบครับผม ไอ้ผมว่ามันน่าจะมีไอ้เดเวียนที่มันสร้างไอ้อะไรไอ้ลูกบอลอะไรอย่างนี้ได้อะโอเคเรียบร้อย สิ่งสำคัญเราก็อย่าลืมเปิดหีบครับผมจากนั้นเราก็มายิงไอ้ตัวกระโปงมึงก็ด้วยอย่ามาเนียนฮะเราไม่ควรยืนครับผมเราควรยิงมันไปฮะเรียบร้อยมันก็ด้วยตามเพื่อนมันไปมึงก็อีกตัวฮะ ไงจ๊ะไม่ต้องเนียนโอเคฮะเพื่อนๆเราก็มาเจอบอสกันแล้วเรียบร้อยครับผม และเลเวลผมก็เป็นเลเวล47นะฮะ5นาทีฮะโอเคครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็กลับมาที่เดิมไม่ใช่ดิที่บ้านกันก่อนพอของเราพร้อมแล้วนะครับผมแล้วก็วาร์ปครับและจากนั้นเราก็เข้าสู่รูที่เดิมครับผม โอ้ยอะไรมีตัวเสือกยิงมันไปฮะระดับโปรเหมือนเดิมครับผมสู่รูทีเดิมครับผมยิงทหารฮะแล้วก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็ยิงมึงไปครับผมและจากนั้นเราก็มาเปิดหีบนี้ครับผมเรียบร้อยแล้วก็ใช้ไอ้นี่ฮะ โยนเข้าไปฮะ อ้าวยังไม่โยนนี่หว่า โอเคเรียบร้อยโอ้ยไม่หมดว่ะโอเคครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็มายิงทหารเหมือนเดิมครับผมแล้วทหารก็เดี้ยง โอ้ยอะไรเนี่ยตายยากกว่าเดิมเนี่ย อันแน่มีตัวเสือกยิงไปซะไงเจ้าพี่เบือกมึงฟันที่อะไรกูอยู่เนี่ยมึงไปฟันอะไรของมึงเนี่ยไอ้บ้า โอ้ยมันมาจริงว่ะมันมาจริงว่ะโอเคครับจากนั้นมันก็ยังไม่ตายฮะเรียบร้อยตายไปซะไอ้นางโง่จากนั้นก็มาเจอกับบอสครับผมก็ยิงเปิดมันไปฮะ ยิงทักทายมันไปและบอสก็ร่วงแล้วฮะยังไม่ร่วงจะร่วงเรียบร้อยครับผมแต่เลเวลเรายังไม่ขึ้นนะฮะโอเคฮะ โอเคครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็ทำซ้ำอีกรอบฮะเราก็ยิงไอ้พวกนี้ซ้ำอีกครั้งครับผมโอ้โห ก็เรียบร้อย ยิงทักทายฮะยิงทักทายไป แล้วเราก็เจอบอสอีกครั้งครับผมก็เหมือนเดิมฮะยิงแล้วยิงอีกและบอสมันก็ตายแล้วตายอีกครับผม โอเคฮะประมาณนี้แต่ว่าเลเวลมันก็ยังไม่ขึ้นอ่ะโอเคครับเพื่อนๆเราก็ซ้ำอีกรอบฮะ แต่ว่าผมเปลี่ยนชุดแม่งเลยยิงทักทายไปอ้าวสวัสดีตัวเสือกตัวเสือกมาใกล้เหลือเกินอ้าวมีตัวเนียนฮะโอ้ยอะไรวะเนี่ย ยิงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอ้ยมีตัววิ่งมาและที่สำคัญเราอย่าลืมเปิดกล่องครับผมแล้วเราก็วิ่งเข้าไปฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับผมทำการปาสีฮะแล้วก็เหลืออันสุดท้ายแล้ว แล้วก็ปาเอาจริงๆนะเพื่อนๆปาแค่2อันก็พอนะฮะอันเมื่อกี้กับอันเนี้ยจากนั้นเราก็วิ่งกระโดดขึ้นไปฮะโอเคไม่มีตัวเสือกโอ้ยมันแอบอยู่ตายไปซะไอ้นางโง่หวัดดีไอ้ทหารนางโง่ <laughs> กูเจอมันบ่อยมากครั้งนี้อะไรวะเนี่ยตายไปซะ กัดหางกันเข้ามาฮะกัดหางกันเข้ามา โอ้ยไอตัวนั้นมันมาละ โอเคตายไปซะ ไงพวกมึงจะเนียนเหรอ ไม่รอด หมายถึงกูไม่รอดไอพวกบ้าไงเจ้าตัวเสือกตายไปซะ เอามันไม่ตายเพื่อนๆอุ้ย มันจะตายแล้ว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  มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วไหนว่าลูกบอลน่ะอ้าวลูกบอลไม่มา เฮ้ย อีกนิดเดียวอีกลูกเดียวลูกเดียวมันตายนะเนี่ย ไม่ได้มาเพื่อนๆยิงแม่งเลยอ้าวไม่ตายอีก เดี๋ยวลูกบอลมาแล้ว กดครับผม เอ้า โอ้ยเกมบั๊ก ชิบหายแล้วเกมบั๊กว่ะเพื่อนๆตายสักที และแน่นอนครับเราก็มาเข้าสู่รูทีนเดิมฮะแล้วก็ยิงมันไปครับผมทหารมอดอเอ้ยไม่ใช่เด็กอันนี้บอสและในระหว่างนั้น เราก็ยิงลูกมันฮะและเลเวลผมก็50แล้ว แน่นอนครับ เราก็ยิงทหารนะเอ้ยไม่ใช่ยิงบอสยิงบอส ในที่สุดก็เรียบร้อยครับผม แล้วอะไรอะ ผึ้งก็โผล่มาฮะ ใช้เวลา6นาทีเพื่อนๆก็นานกว่ารอบที่แล้วนิดหน่อยจากนั้นเราก็วาร์ปกลับบ้านนะฮะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับเฟส2ก็ประมาณนี้แหละฮะว่าแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนไอ้ชุดเป็นชุดเดิมกลับดีกว่าเดี๋ยวไอ้จบอะไร จบ scenario นี้เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนเป็นชุดเดิมดีกว่าโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเจอกันเฟสถัดไปนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จบแล้วด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ